ยิบย่อย อี พี นี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆในบ้านเมืองเรา นั่นก็คือเรื่องของ Sun Care
เป็น item แล้วก็สกินแคร์ที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระอาทิตย์จะคิดถึงแค่ sunblock และสิ่งที่มันคิดขึ้นมาชัดเจนก็คือเป็นความเหนียวความเหนอะความขาวจั๊วะ
ผิวหายใจไม่ออก oil ก่อนหรือว่ากันแดดก่อนคะเอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้พี่รู้ว่าถ้าน้องมีอันนี้
คำว่า oil กันแดดมันน่าใช้มาก ได้โปรดป้ายฉันเถอะ
ใช้แล้วเฮียดีหอมป้า เนี่ยแหละคือความอัศจรรย์ยิ่ง
หายไปเลย
เงินมึงก็หายไปด้วย
อยู่ในเซลล์ฮัลโหลกลับมาก่อน มันไม่ใช่ราคาเบามาก แต่มันเป็นสิ่งที่เราตัดใจจากเขาไม่ได้
ตัดใจกับเขาไม่ได้จริงๆอ่ะแค่หยดลงมาบนมือก็รู้สึกดีมากเลย
ใช่ ปุ้ย
ชอบปะ
เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่แบบที่ฉันคิด อันนี้มันได้สามอย่างอะใครมีอะไรอย่างงี้อีกบอกนะ ชอบมากเลย ชอบอะไรที่แบบว่าหลายๆอย่างได้ในอันเดียวแล้วได้จริงอะไม่ใช่ว่ามาหลายๆอย่างแล้วไม่ได้เรื่องสักอย่างไม่เอานะไม่ชอบ
เข้าใจเข้าใจ เฮ้ยดูดิ
ดูดู
ดูทำไมอ่ะ
ยิบย่อย อี พี นี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆในบ้านเมืองเรา นั่นก็คือเรื่องของ Sun Care
ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะเราก็จะมาแนะนำของที่เรารู้สึกว่าเป็น item แล้วก็สกินแคร์ที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
หน้าร้อนเนี่ยความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระอาทิตย์คือทั้งสองอย่างนี้นะคะ เราจะรวบรวมเอา product ที่พวกเราใช้ในช่วงดูแลผิวเวลาเจอแดดมาให้ดูกันคือแน่นอนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันอัปเดตเกิดขึ้นและได้เจอเหมือน item ใหม่ๆที่เราใช้อยู่บ้างนะคะ
เย้วันนี้ฉันมีมาป้ายยาเธอเต็มเลย
เอ้ยฉันก็รู้สึกว่าฉันโดนป้ายแล้วแค่เห็นขวดเห็นอะไรวางเรียงรายมันน่ารักไปหมดเลย
แพ็กเกจมันดีใช่ไหม
ใช่เจเจรู้สึกไหมว่าเหมือนสมัยก่อนนะบีรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนบีเด็กๆเวลาเหมือนกับจะคิดเรื่องอารมณ์ sun care หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราเพราะเราเป็นเมืองร้อนอะมันจะคิดถึงแค่
เออ
sunblock และสิ่งที่มันคิดขึ้นมาแบบว่าชัดเจนก็คือเป็นความเหนียวความเหนอะความขาวจั๊วะความเทา
สำหรับเจนะมีคำเดียวเลยผิวหายใจไม่ออกเจรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ แล้วเราก็หายใจไม่ออกด้วยกันแดดสมัยก่อนสำหรับบีมันคือการที่ต้องไปทะเลเท่านั้นไม่มีนะเหมือนสมัยนี้ที่แบบเอ้ย daily use ไม่มีนะสมัยก่อนวันนี้ทุกอย่างวิวัฒนาการไปเยอะมากค่ะทุกคน
เออ โอ้ยดีมากๆ
ตัวแรกที่เจ๊จะเอามาเล่าให้ฟังมีอยากลองมากนั่นก็คือแบรนด์
แบรนด์ Overnaked นั่นเองนะคะ อันนี้หลายคนจะเห็นเราพูดหลายทีแล้วแหละ เพราะว่าเราชอบเขาจริงๆนะ เราใช้เขามาน่าจะสองปีแล้วอะตอนแรกก็คือเริ่มจาก oil แบบ oil ปกติ oil บำรุงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพแบรนด์นี้แม่งดี
อ่า
แล้วก็หอมใช้แล้วรู้สึกว่าผิวนุ่ม love มากนะคะ ทีนี้ปีที่ผ่านมาเองมั้งเขาส่งตัวนี้มาให้เจเราเจรู้สึกแบบ
เออ
ขอบคุณมากที่ทำ product นี้ออกมานะคะ มันคือ oil กันแดดนั่นเอง
เฮ้ยอันเนี้ยบีวาวมากจริงเว้ยคือเมื่อกี้บีพูดคุยกับเจ๊หลังไมค์ไปเองว่าได้โปรดป้ายฉันเถอะเพราะว่าบีรู้สึกว่าคำว่า
เออ
oil กันแดดมันน่าใช้มากใช่
เจรู้สึกว่าเจปิ๊งมากเพราะว่ามันเหมือนถูกใจไลฟ์สไตล์ของเจมากเพราะว่าเจเป็นคนที่เหมือนแบบเอ้ยชอบไปทะเลแล้วคนอ่ะจะชอบถามว่าเวลาเราลง
เออ เออ เออ
oil อ่ะเพื่ออยากให้ผิวมันชุ่มชื้นและ glow อ่ะแล้วพี่ต้องลงกันแดดด้วยไหมคะ
มันก็เละไงเพราะบางทีเราทา oil แล้วอะทากันแดดทับไหลเลื่อนไม่อยู่
ใช่ เอาความจริงเลยนะทุกคนเวลาเราไปอาบแดดหรือไปทะเลเราลง oil อ่ะเราต้องลงสลับกับพวกครีมกันแดดอะซ้ำๆทับไปทับมาอย่างนั้นซึ่ง คนที่ไม่ค่อยมีความสามารถในการทนอะไรที่เหนียวเหนอะหนะจะทำไม่ค่อยได้หรอกมันจะแบบรำคาญมากๆแต่ก็ไม่แนะนำให้ลง oil อย่างเดียวล้วนๆแล้วไปเจอแดดเพราะว่าแดดประเทศไทยมันแบบ
ก็คือทอดเลย
ยูวีมันสุดสุดยอดจริงๆเนาะแล้วคุณภาพผิวอ่ะมันจะเสียเพราะฉะนั้นเจ๊ก็เลยดีใจมากที่อยู่ดีๆผลิตอีตัวนี้ออกมาคือมึงทาอย่างเดียวก็คือจบแล้วมึงไม่ต้องมาแบบอะไรก่อนอะไรหลังคำถามโลกแตก
เออ
oil ก่อนหรือว่ากันแดดก่อนคะคือเอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้พี่รู้ว่าถ้าน้องมีอันนี้
เนี่ยถูกใจมากเลยอ่ะฉันชอบอะไรที่มันทีเดียวไม่แต่ว่าสมัยก่อนอะวิธีการของบีนะเราบีบีจะต้องทาอีครีมกันแดดที่มันไม่เหนอะมากก่อนแล้วต้องทิ้งบีต้องรอ
ใช่
รอก่อนคือมันเสียเวลามากมันสมมติบีจะไปทะเลหรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่อยู่ในเมืองแล้วอยากได้ผิว
เสียเวลา
glow glow สวยๆอ่ะบีจะออกไปข้างนอกเจอแดดบีต้องทาเราต้องรอยังไม่นับรอไอเวลาในการทำงานของมันนะรอให้มันซึมเสร็จปุ๊บซึมอย่างเดียวไม่พอถึงจะค่อยเอาอี
เออ
oil เนี่ยทาโปะทาโปะทาแล้วก็รออีก เพราะว่าเวลาผิวเราเวลาทา oil ลงผิวเลยกับทา oil ลงไปบนผิวที่ทาครีมแล้วไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
มันจะโดนดันออก
ระดับความที่จะแบบซึมไม่เหมือนกัน
เออ ใช่ ชื่อรุ่นของอันนี้นะคะ oil กันแดดที่กันแดดเวอร์เวอร์คือ ห้าสิบอะคือคำว่า play on sun day อยู่ในวงเล็บ
เด
play on sun หรือ play on Sunday มันมาจาก berry seed oil และ squalane
ก็คือเป็นส่วนผสมหลักเดิมๆที่ดีมากๆอยู่แล้วของแบรนด์นี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเทให้ก็ผสมกับ
เธอเทให้หน่อย เนื้อหน่อย
เอส พี เอฟ ไปด้วยติ้งอ่ะ
เออโอเค เฮ้ย ไม่ ไม่ได้เหลวเกินปะเนี่ยประมาณเนี้ยมันไม่ได้ไหลเร็วมาก
อืม
อ่ะ ลองทา ฉันจะลองประเดิม
อันนี้เป็นตัวที่นิกเนปายชอบมากใช้ประจำคือเขาไม่ได้ชอบแทนแต่เขาอยากจะ glow และเขาอยากจะกันแดดด้วย
เข้าใจ เฮ้ย ทุกคน feeling ไม่เหมือนคำว่า oily คือคนคิดว่าทา oil แล้วต้อง oily oily คือมัน นี่ทุกคนดูดิ มันมีความเหลือบขึ้นมานิดนึง แต่มันซึมเข้าไปเลย
มันซึมแล้วมันก็เคลือบ
ซึมเข้าไปเลยจริงๆ เฮ้ย ซึมเข้าแล้วกลิ่นหอมมากเลย
ใช่ คือเจชอบแบรนด์นี้เพราะว่ากลิ่นเขาทำได้ดีมากๆใช่มันมันไปสำหรับเธอไหมเอาจริงๆ
เออมันหายไปแล้วเห็นปะ แล้ว ไม่เลยไม่เลย รู้สึกว่าผิวนุ่มสำหรับบีบีว่านี้ everyday use ด้วยซ้ำระดับความเงามันไม่ถึงขั้นจะไปทะเลนะ ดูดีดิ เห็นปะมันมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอะเออ
ต้องลองทุกคนอันนี้ก็คือแนะนำมากๆนะคะเพราะเชื่อว่าสาวไทยส่วนใหญ่ก็อยากผิว glow แหละแต่บางคนเขาก็ยังไม่ได้ prefer ที่จะแบบอยากแทนเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะคะลองไปตามดูนะคะแล้วก็อันนี้เป็นทิปที่ฝากเอาไว้ก็คือถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครไปทะเลเนาะแล้วก็ตากแดดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนผิวเราอะมันจะแห้งกร้านกว่าปกติเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาน้ำอะไรเสร็จแล้วอะบำรุงเยอะๆของเจ๊อะเจ๊ก็คือจัดเต็มโลชั่นด้วยแล้วก็ลง
อ๋อ
oil ทับเลยนะคะใครอยากจะลง
อ๋อ
oil แบบเอ้ยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นไอตัวที่เราพูดถึงคราวที่แล้วก็ดีนะตัวไฮโปที่เราลองกันคราวที่แล้วอะ
อืมอืม อ๋อ โอ้ใช่ฉันจำได้มันน่ารักแล้วมัน
เออ อันนี้หอมมากนะทุกคนอันนี้ก็ควรอันนี้ก็คืออันแรกที่เราเอามาแนะนำค่ะ
feel ดี เย้สร้อยข้อมือบีแทงมือตัวเองเจ็บเจ็บดูดิมันแทงมือบีอะมันน่ารักแต่มันเจ็บมากเลยอะแอบเป็นรูเจ็บแค่เนี้ย
กูต้องช่วยมึงยังไงดี
ตัวแรกผ่านไปแล้วต่อมา Suncare ตัวที่สองคืออะไรซี่
ต่อมานะจ๊ะที่เราจะป้ายยาก็ยังอยู่ในหมวดของกันแดดเหมือนกันแต่อันนี้เป็นครีมกันแดดที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นนะคะแอบใช้มายังไม่ค่อยบอกเพื่อนด้วยซ้ำแต่บอกเธอก่อนน้องเขาเป็นแบบนี้แล้วน้องเขาก็เป็นแบบนี้
โอเค
นะคะน่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักมากสีน่ารักมากเลยอะโวคาโดชัดๆอ่ะ
ก็คือน้องเขาเป็น sunscreen แหละ เราไปเจอโดยบังเอิญนะคะเจอในแอปต่างๆที่เราชอบช็อปนะคะ
อืม
ทีเนี้ยเขาเป็นแบรนด์ของออสเตรเลีย โดนตกด้วยแพ็กเกจ
มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ปรากฏใช้แล้วเฮียดี
อันนี้โลชั่น
โลชั่นทั้งคู่แค่คนละกลีบแล้วก็คนละไซส์อันนี้จะมะพร้าวสีน้ำตาลก็คือแบบผสมมะพร้าว ส่วนอันเนี้ยมันผสม Kakadu plum ซึ่งเจไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าอันนี้หอมมาก เอาไปใช้ทริปล่าสุดที่ไป South Af มาให้ครอบครัวนิกใช้ให้นิกใช้คือเป็นตัวที่ทุกคน love มาก คุณภาพดีจริงๆ แล้วก็ในวงเล็บ
ขอลองทานี้ก่อนนะ
ได้
coconut ก็หอมนะ
coconut ก็ coconut
นี่อุ๊
เป็นไง
ตอนแรกนางเหมือนจะไม่ได้ซึมดีขนาดนั้นนี่ก็ยังคิดเลยมันไม่ได้ซึมดีอุ้ยหายไปแล้วทุกคน
หายไปแล้ว เนี่ยแหละ คือความอัศจรรย์ยิ่ง
หายไปเลยหายไปเลยจริงๆแต่ feeling ก็จะแตกต่างจากไอ้เมื่อกี้ที่เป็น oil นะ oil มันจะมีความทิ้งนุ่มและทิ้งเงาแต่อันนี้จะเป็นซึมไปเลยแล้วใครที่ชอบความแบบเหมือนไม่ได้ทาตัวนี้เหมือนไม่ได้ทาทาแล้วหายไปแล้วเหมือนไม่ได้ทาแค่รู้สึกเย็นๆเฉยๆเงินหายไปพร้อมอยู่ในเซลล์ฮัลโหลกลับมาก่อน
ไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่ เงินมึงก็หายไปด้วยเดี๋ยวนั้นแหละ เอามาให้ลองน้องสีเขียว Kakadu plum
ไม่อย่าเยอะนะเดี๋ยวเธอร้องไห้เอานิดเดียวพอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมัน
ฝั่งไหนที่ยังไม่ โอเค นิดไปปะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะให้ดมก่อนให้ดมก่อน
เฮ้ยมัน
เราชอบอันนี้มากกว่าสีน้ำตาลปะ
แป๊บนึงนะพี่ขอลองดูก่อนเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่ลงอีกแล้วแล้วแม่ก็ลงไปละ หอมมาก
หอมปะ
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ห่วงนะเนี่ย
เออก็ถึงบอกว่าอย่าบีบเยอะไงมึงอะ
ไม่ใช่ห่วงคือแบบคิดอยู่นานแล้วอะก็จะจะเอามาแชร์
จะห่วงอะไร
แต่มันดีจริงๆทุกคนถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์นะคะ ก็
โทษแต่อันนี้หนึบกว่าอันนั้นนะ
ไปตามตามจริงหรอ
บีรู้สึกว่าอันนี้มันหนึบกว่าไอ coconut นะ
เจไม่รู้สึกอะไรเลยอะเจรู้สึกหลงรักไปแล้ว
แต่ก็รู้สึกดีอ่ะเธอลองถูดิ มันไม่ได้ไปง่าย
เฮ้ยจริงด้วย coconut หนึบน้อยกว่า
แต่อันนี้หอมกว่าเออ
ตอนเจ๊ใช้เจ๊ก็ใช้แบบสลับสลับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกซื้อมา เพราะว่าเขาเขียนว่ามันกันน้ำสี่ชั่วโมง
เฮ้ยบางทีไอ้ความหนึบเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่ดีตอนที่กันหนาวเว้ย
ใช่ปีก่อนที่ซื้อมาเป็นช่วงที่แบบดำน้ำไง
จริงๆเรื่องความรู้สึกอะค่ะมันก็สำคัญนะบางอย่างที่รู้สึกสบายมากๆอะมันปฏิเสธไม่ได้นะว่าเลเวลของการที่มันจะกันแดดได้อะบางครั้งมันไม่ได้เท่าไอ้ตัวที่มันหนาขึ้นมาหน่อย
อืมก็จริง
เพราะบางครั้งไอ้ตัวที่มันหนาขึ้นมาหน่อยแน่นอนมันรู้สึกไม่ได้สบายเท่าตัวที่โคตรบางแต่ว่ามันมีความ physical เข้าไปเกี่ยวข้องที่ทำให้บางตัวอาจจะเป็น
อืม
chemical อย่างเดียวอย่างไอ oil อย่างเงี้ยน่าจะเป็น chemical อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้มีแบบว่าสีขาวหรือสีอะไรสะท้อนแสงออกมาแต่บางตัวอาจจะเป็นทั้ง
อืมอืม
chemical และทั้ง physical ก็แปลว่าการช่วยกันแดดมันจะมีทั้งสองระบบไม่สามารถพูดได้หรอกว่าอะไรที่มันจะเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แต่ละคนยังไงแต่ว่าแค่จะบอกว่าแม้แต่ความรู้สึกหนาขึ้นมาหน่อยตราบใดที่มันไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตมากเกินไปมันมีข้อดีของมันอะ
เออเออ นั่นแหละค่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับน้อง We are Feel Good Incorporated
เออนั่นคือชื่อบริษัทเขา
นั่นคือชื่อบริษัทเขาค่ะ อ่าต่อไป
รู้สึก รู้สึกดี We are feel good
We are feel good
ต่อมาอันนี้จะเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงเวลาเราพาดหัวข่าวว่าเป็น อี พี Sun Care คนส่วนใหญ่จะคิดว่าถ้าเกิดเราทำ อี พี Sun Care จะต้องเป็น Sunscreen Sunblock ใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยขอบอกเลยว่ามันอยู่ใน routine การดูแลผิวของเราจริงๆ ในเรื่องของช่วงที่เราเจอแดดเยอะๆ
ใช่
นั่นก็คือตัวนี้ทุกคน คือสิ่งที่อยู่มาช้านานคู่กับปากเราที่พูดอยู่ได้
และคู่กับหน้าเรา
คือ Fresh ทุกคนแบรนด์นี้มันไม่ใช่ราคาเบามาก ทุกคนรู้กันแต่มันเป็นสิ่งที่เราตัดใจจากเขาไม่ได้
ตัดใจจากเขาไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่เราชอบเขาหลายอย่างมากทั้งเนื้อสัมผัสทั้งเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับผิวเรา
อืม
แล้วก็ทั้งกลิ่นหอม
เออ
โอเค เราต้องบอกก่อนนะว่าทุกอย่างทุกแบรนด์อะ
ในไลน์เขา
ในไลน์ที่เราจะถูกกับมันแต่เราอะมักจะถูกกับอะ
เออ
Rose โอเคมากๆอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่ามันเป็นแบบ moisturizer Lotus ก็คืออันนี้ก็คืออยู่ในโซน
อืม
Lotus บางตัวเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรามาก แต่ตัวเนี้ยชอบมากๆอายิปซีถือให้เป็นมงคลชีวิต เราเคยพูดถึงไอตัวครีมที่เป็นครีมทา Lotus ที่เป็น Youth Preserve ไปแล้ว
Youth Preserve อืม
อันนี้มากกว่านั้นไปอีกตัวเนี้ยมันเป็น Youth Preserve เหมือนกันนะคะ แต่มันเป็น Resurfacing Dream Serum Resurfacing หมายความว่าเหมือนกับเราเอาผิวใหม่ผลักขึ้นมาการสร้างผิวใหม่
อืม
แน่นอนว่าตัวเนี้ยมันจะมีแบบว่าเอฟเฟกต์ในเรื่องของการช่วยผลัดผิวเขามี
อืม
เอ เอช เอใหม่
อ่าผัดผิวให้ด้วยอย่างอ่อนโยนนะครับ
เวลาคนเราไปเจอแดดมาค่ะ เรากันแดดแล้วเราอะไรแล้ว แต่บางทีมันมี residual หรือมันมีแบบตกค้างอย่างเช่นพวกฝ้า พวกริ้วรอยจุดด่างดำจากแสงแดด แต่ไอตัวเนี้ยมันมากกว่าเรื่องร่องรอยจากแดด เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นรอยจากการอักเสบของผิว ไอตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันก็ช่วยเรื่องนี้ด้วยจะย้ำว่าทำไมมันถึงอยู่ในโซนของ
ก็ช่วย
Sun Care เพราะว่าเรารู้สึกว่า Sun Care มันมากกว่าการป้องกัน Sun Care คือการฟื้นฟู Sun Care มันคือเรื่องของการที่เรา moisturize ผิวเราด้วย moisturizing ผิวเรา หรือว่าทำให้ผิวเราแบบว่าชุ่มชื้นอะสำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากมีผิวที่ดีในประเทศที่ร้อนหรือว่าที่ที่มีแดดร้อนจัด
จริงครับ
คุณจะแบบกันแดดให้ตายยังไง แต่ถ้าเกิดหน้าแห้งกรังทุกคนมันก็พังง่ายกว่าคนที่หน้ามีน้ำอะ
อืม อ่ะมามาดูเนื้อสัมผัสของน้องกันนะคะ
ไม่ต้องคิดเลยแล้วว่า Fresh แม่งแบบ
น้องดอกบัวนะคะ พวกเราก็สองปั๊มแล้วกันนะ
ปั๊มเดียวดิมึงแบ่งกันเด้นี่
อ่ะมาก็ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ แค่หยดลงมาบนมือก็รู้สึกดีมากแล้ว
ฟิลมันโอ้โหเฮ้ยกลิ่นนี้ไม่เหมือนเดิม
ถ้าเกิดคนอยากจะรู้ว่ากลิ่นยังไงมันจะยังมีความเป็นโลตัสอันเดิมอยู่ถ้าใครเคยใช้รุ่นนี้ของเขาเลยนะคะ
Fresh ขึ้นมา
ก็คือยังมีความเป็นโลตัสเป็น main อยู่ แต่มันจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือมีกลิ่นของพีช
เนื้อดีตรงที่ว่าบีว่ามันส่งกับตัว moisturizer เขา คือมันซึมเข้าไปเลย
เออ
แล้วมันเหมือนกับถ้าเกิดเราทา moisture ต่อ มันจะพอดี
มันจะดีที่สุด
ใช่ มันเหมือนมันรับส่งกันอะ
ก็คือคิดมาแล้วแหละว่าอันนี้เราต่อด้วยกระปุกนั้นที่เราใช้อยู่ ส่วนผสมเท่าที่เจ๊จำได้ก็น่าจะเป็นตัว
ใช่
main เดิมๆนะ ก็คือตัวซูเปอร์โลตัสแล้วก็ดอกบัวยักษ์ ดอกบัวแบบ
ขั้นกว่าสุดๆสุดๆแห่งดอกบัว
สุดๆดอกบัวสุดๆ อ่ะแล้วก็มีตัวพีชที่แบบช่วย de-stress ผิวนะคะ
เออ
แล้วก็มี เอ เอช เอ แบบอ่อนๆ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย prickly pear ก็คือกระบองเพชรใช่ไหม
หน้าตาเหมือนกระบองเพชรค่ะไม่รู้เหมือนกัน เราแค่เคยเห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่เราไม่รู้มันคืออะไร
เออมันเป็นแบบ
ประมาณนี้ค่ะ
บอกความลับเลยก็ได้ ในชีวิตจริงของเราอะทุกคนเห็นว่าเราอะชอบอาบแดดใช่ปะแล้วก็ชอบผิวแทน แต่ทีเนี้ยมันยากมากจริงๆที่จะได้ achieve ผิวแทนที่ดูสุขภาพดีและไม่แห้งและไม่แบบไม่คุณภาพผิวแย่ลง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราแบบไปทะเล แบบไปทริปอะไรมานานๆที่ต้องตากแดดเยอะๆอะกลับมาเจ๊จะต้องมีวีกู้หน้า โดยการที่จะใช้อะไรพวกนี้แหละที่จะทำให้แบบหน้ามัน bright ขึ้นหน่อยเพราะว่ากระบางทีอะมันเข้มมากเกินไปแล้วเจ๊กลัวมัน turn ไปเป็นฝ้า
อ่ะโอเค
เออเจ๊ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยในช่วงที่เหมือนแบบเอ้ยเพิ่งไปทริปมาเจอแดดหนักมาแล้วก็ช่วงกู้ผิว week แรกอะก็คือจัดหนักไปเลย
เออ มันก็มีการแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะ อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งฝากเอาไว้นะคะว่าสำคัญเหมือนกันมากกว่าเรื่องของการกันแดด มันคือเรื่องของการที่เราแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแดดหรือว่าบำรุงเขาเป็น
อืม
key หลักมากๆ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้คิดถึง แต่ก็แน่นอน พอคุณใช้อะไรก็ตามที่เป็นพวก เอ เอช เอ หรือกรดที่มันช่วยให้ resurface ผิวหรือว่าผลัดผิวอะไอตัว sunscreen ที่คุณจะมาใช้ต่อจากนั้นก็ต้องแน่นนะ
เออใช่ต้องกันดีๆนะ
ประมาณนั้นอ่ะเนี่ย Fresh ไปแล้วอีกอันนึงเจ๊บอกว่าเป็นเรื่องบำรุงเหมือนกันแต่เป็น body
อืม อืมก็ไปเจอมาในแอปอีกแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น <laughs> น้องจะยับยุยี่นิดนึงนะ น้องชื่อว่า Oat in Calming Gel Cream
ฟังดูทีจ้ะ
จาก Purito
ริโตเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่น่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีเพราะว่าข้างหลังมันเป็นภาษาเกาหลีอะเธอ มันก็ไปเจอในบังเอิญแล้วก็ซื้อมาเพราะแพ็กเกจอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เห็นคำว่าโอ๊ตลองกดตัวนี้มา เพราะว่าเวลาเราไปแบบเออเจอแดดบางทีอะมันจะมีนะแบบแสบๆผิวแล้วมันขึ้นแดงๆนิดนึง ซึ่งคนส่วนใหญ่อะเขาจะใช้แบบอะโลเวล่าใช่ปะแต่เจ๊เป็นอะไรไม่รู้โซเจ๊เป็นคนไม่ค่อยชอบอะโลเว้ย
เออ
เจ๊ก็เลยแบบเฮ้ยโอ๊ตอินแล้วมันมีคำว่า calming เจ๊ก็เลยรู้สึกว่าแบบหรือฉันจะ calm ผิวโดยใช้โอ๊ตน้องเขาใสๆ
เออมันเป็นมันไม่มันมันไม่ใสๆว่ะ
เธอลองดิฉันว่าเธอชอบเพราะมันสบายเว้ย
หุย
ชอบปะ
เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่แบบที่ฉันคิด ตอนแรกฉันนึกว่าจะเป็นครีมครีมแต่อันนี้มันเป็นใสๆเจลเจล
เจล แล้วมันเย็น
แล้วมันเย็นแล้วมันมัน calming
สบายปะ
มัน calming จริงๆมันเย็นทุกคน
เออ
ไม่มี fragrance
ไม่มี
เฮ้ยรู้สึกดีอะ
อืม
นี่นะคะ เป็นตัวเลือก alternative จากว่านหางจระเข้บ้านเราก็มี Oat in Calming จากเกาหลีนะคะ เป็นเป็นตัวเลือก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณก็เลือกได้คุณจะใช้แบบภูมิปัญญาไทย หรือคุณจะใช้ภูมิปัญญาเกาหลีนะคะ เกาหลีปะวะ ไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่คือแบบเออน้องเขาก็น่ารักดีแล้วเจ๊จำได้ว่าตัวนี้ไม่น่าจะแพงมากราคาก็น่าจะเข้าถึงแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าว่านหางจระเข้ของไทยเนี่ยมันก็ดีที่สุดแล้วก็เชิญ
สักอย่างอะ ขูดไปเลยขูดไปเลย ขูดไปเลยใช่ใช่
ตัดแล้ว <laughs> ไปก็ได้
เพราะว่าเราก็ชอบนะ เอาจริงๆเราก็ชอบ อ่าอันนี้ก็คืออีกอันนึงคือเหมือนอารมณ์
ค่ะ
อันนี้ก็คงเป็น feel after sun แล้วแหละ ก็จำเป็นสำคัญเหมือนกัน calming นะคะ ช่วยให้ผิวของเราได้พักผ่อนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
เหลืออีก สอง ตัวที่อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้บิ๊บมาป้ายบ้าง ล่าสุดตัวเนี้ยมันเป็นเซรั่มที่ช่วยทั้งเรื่องของ หนึ่ง กันแดดอย่างรุนแรงก็คือกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอย ริ้วรอยคือ
โอเค
style fine lines อะเหมือนกับ anti aging แล้วก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำที่เกิดจากสไตล์ทั้งพระอาทิตย์เองหรือทั้งรอยสิว
ไฟไลน์ เออ
คือหลังๆบิ๊บมีรอยสิวเยอะ คือฮอร์โมนกูแปรผันเป็นตัวของ
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
L'Oreal เว้ย มันเป็น three in one อันสามตัวเดี๋ยวขอขึ้นให้ดู มันหน้าตาเป็นแบบนี้
เฮ้
มันเหมือนกับอารมณ์แบบเจเจรู้อยู่แล้วบิ๊บเป็นคนที่ชอบอะไรที่ทำทีเดียวได้หลายอย่าง
ฉันรู้
อันนี้มันได้สามอย่างอะสามอย่างเลยนะ มันคุ้มมากสำหรับจิตใจบีบีรู้สึกดีมาก เพราะว่ามันเป็นทั้งเซรั่มมันบำรุงผิวทำให้รู้สึกแบบนุ่มหนึบ แล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันแบบปลอดภัยฉันปกป้องจากแสงแดดอย่างรุนแรงแล้วก็มันก็ช่วยฉันเรื่องรอยสิวฉันเองฉันก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันดีแสนดีอย่างเงี้ย
ไป
ชอบมากในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของเขา แล้วก็ตอนที่ทาแบบทามาเพื่อแบบแต่งหน้า ก็รู้สึกเหนือไปจริงที่พี่ทามาวันนี้
เอาเหรอ
ใช่แล้วบิ๊บไม่ได้ลงแป้งทุกส่วนเลยนะ ตรงนี้เจ๊ลองจับไปดิ ตรงนี้บิ๊บไม่ได้ลงแป้ง feeling มันเป็นอย่างเงี้ยของใช่
โอ้
มันคือ feeling ของเซรั่ม
อันนี้คือกันแดดด้วยใช่ปะ
บีทาตัวเดียว เมื่อเช้านี้บีทาตัวเดียวก็คืออีเซรั่มนี้ตัวเดียวเลย
จริงปะเนี่ย
ก็คือกันแดดด้วยไง แล้วบำรุงด้วยไง แล้วก็รักษาเรื่องรอยด้วยไง อย่างงี้ไง โอ้จะเจอแล้วชอบอะไรอย่างงี้บ้างใครมีอะไรอย่างงี้อีกบอกนะ ชอบมากเลย ชอบอะไรที่แบบว่าหลายๆอย่างได้ในอันเดียวแล้วได้จริงอะไม่ใช่ว่ามาหลายๆอย่างแล้วไม่ได้เรื่องสักอย่างไม่เอานะไม่ชอบ
เข้าใจเข้าใจ เฮ้ยอย่าดุดิ
ดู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 
ดุทำไมอ่ะ
ตัวสุดท้ายไม่ได้เอามาเหมือนกันแต่จะบอกว่าตัวเนี้ยเกิดขึ้นจากการที่บิได้ร่วมงานวาดกับเขา
เอ้า
อันนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นชื่อว่าแอลลี่หน้าตาเรียบๆมินิมอลและเขียนคำว่าแอลลี่เอาไว้น่ารักมาก ที่อยากเล่าให้ฟังมากๆคือตัวแอลลี่เองอะมีอันนึงที่บีชอบมากๆ ก็เดี๋ยวไปรอดูเนื้อสัมผัสใน ไอ จี ทีละกัน แต่เขาเป็น blush on ที่เป็น sunscreen เว้ย อีกแล้ว อีกแล้วคืออะไรที่มันแบบทำได้แบบหลายฟังก์ชันกู
โดนอีกแล้ว
ใครมันจะไปคิดจะทำ sunscreen ที่เป็น blush on วะ คือมันมีช่วงนี้ของคนที่แต่งหน้าอยู่ บางทีคนเราแต่งหน้าไปแล้ว ไม่อยากจะมาเติม sunscreen ทับเพราะว่า
โอ้ใช่ไม่อยากรู้สึกีเออเคลื่อนอุดตัน
ส สีเคลื่อนคนเราก็สรรหาทำวิธีการทำ sunscreen ที่สามารถจะทับ makeup ได้ แต่ว่ามันจะมีเรื่องความ fade ของสีหรืออะไรก็ตาม คนก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ blush ที่มันเป็นเนื้อครีม เพื่อให้เรารู้สึกว่าพอเราเติม sunscreen หรืออะไรระหว่างวันนะ มันรู้สึกว่ามันไม่แบบเอาแป้งมาผสมกับครีมอะ
เออใช่
เข้าใจมันไม่มันไม่มั่ว แต่คราวนี้ล้ำไปอีกก็คือนางแอลลี่ทำเป็น blush on ที่สามารถจะกันแดดได้ด้วยเลย
โคตรดีอ่ะ
เท่ปะแล้วความญี่ปุ่นนะเธอมันจะเป็นแบบเหมือนกับละเลื่อละเล็กละน้อยแล้วเป็นออกสีแบบชมพูพีชีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไปหมดเลยพี่ก็เลยเอออีกตัวหนึ่งที่อยากพูดถึงมากๆคือตัวนี้ ถ้าเกิดใครอยากลองอันนี้ก็คือไปลองกันคิดสภาพว่าเราเติมแบบเหมือนกับกันแดดระหว่างวันเราเติมตรงนี้เติมตรงนี้เติมตรงนี้แล้วในตัว blush เราสามารถจะเติมเป็น
เออ
blush เข้าไปอีกได้ให้มันเหมือนกับ
แล้วก็กันแดดเพิ่ม
fresh ขึ้นอะ
ดีอ่ะ
ใช่ ประมาณนี้ค่ะ คือเราหมุนไปตั้งแต่ตอนเรื่องดูแล เรื่อง sunscreen ไปทะเล ไปจนถึงกลับมาดูแลที่บ้านมาจนถึงเช้าตื่นมาใหม่
อืม
เรา makeup ยังไง เราอะไรยังไงก็
เยอะมากครับ
ครบวงจรนะคะวันนี
ได้ตบมื้อหมดแล้ว
หมดแล้วกับรอบนี้นะคะของการที่เราจะรีวิวเรื่อง
ค่ะ
Suncare กันนะคะ แล้วก็ใครที่มีตัวเด็ดอย่างที่บอกไปเชิญใครที่เห็นด้วยกับตัวเด็ดของพวกเราเชิญ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าอยากดูอะไรอีกฝากเอาไว้ แล้วก็เชื่อว่าด้วยความที่เราเป็นชาวไทยเนาะไลฟ์สไตล์เราหรืออะไรเรามันคงมี
ค่ะ
อี พี อะไรแบบเนี้ยออกมาอีกเรื่อยๆแหละใช่
แล้วเราก็จะลองผลิตภัณฑ์ตัวโน้นตัวนี้นะคะกดลงตะกร้าลองไปเรื่อยๆแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะ
เสียตังก่อนที่จะมาบอกให้ทุกท่านรับรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะในแบบของเราทั้งหมดทั้งปวงขอย้ำอีกนิดนึงว่าทุกอย่างที่เราพูดว่าสำหรับเรามันเรียกว่าดี
ครับ
ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเหมาะกับทุกคน อันนี้ย้ำนะ ย้ำจริงๆกับทุก อี พี เลยทุกอย่างที่เราเอามารีวิวนะ ถ้าอยากลองใช้ก็ต้องดูตามจริงด้วยว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับเรา เราชอบไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแท้ไหมหรืออะไรไหมก็คอยระวังคอยดู แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เช่นกันค่ะ ประมาณนั้น
โอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ อี พี วันนี้นะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะกับพวกเราสองคนค่ะ
ยิบย่อย บ๊ายบาย